เป็นช่วงหนึ่งนะครับ เป็นช่วงที่วางดอกไม้จันทน์ ท่านผู้มีเกียรติจะขึ้นวางดอกไม้จันทน์แล้วก็ลงมาทางข้างเดียวนะครับ ด้านซ้ายมือ อันนี้ก็เป็นคิว เป็นคิว เป็นคิวเข้าคิวสำหรับท่านฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับ จะแยกกันคนละฝ่ายนะครับ ฝ่ายชายจะอยู่ทางด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ ฝ่ายหญิงจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ก็ทำกันเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมทำบุญฌาปนกิจนะครับ
ก็ขอกราบเรียนและท่านผู้เกียรติที่เคารพได้รับทราบนะครับ เย็นนี้ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านเจ้าภาพนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะมีการ
จะเข้าคิว
นะครับ
แถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
ที่เคารพได้รับทราบตามนี้นะครับ
ไม่แย่งกันขึ้นบนเมรุนะครับ เหยียดยาวยาวไปแค่ไหนก็ต้องยาวไปแค่นั้นนะครับ นี่ครับ นี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อย
รับส่งวัดป่านะครับ
ชาวบ้านสำราญ
วัดป่า ให้มารับของเครื่องไทยธรรมด้วยนะครับ ท่านผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่
รัตนานะครับ
รับส่งคุณท่านวัดป่านะครับ
ขึ้นนะครับ แล้วก็ลงด้านซ้ายนะครับ ลงซ้าย มีของที่ระลึกสำหรับที่จะมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติก็จัดไว้นะครับ มีเจ้าหน้าที่ มีลูกหลานคอยต้อนรับและให้บริการตรงนั้นนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้แย่งกันขึ้นนะครับ แต่จัดคิวกันขึ้นนะครับ ก็ฝั่งหญิงฝั่งชาย โดยใช้โต๊ะนะครับ เป็นส่วนแบ่งว่าหญิงอยู่ด้านขวา ชายด้านซ้าย ชายซ้าย หญิงขวานะครับ เรียงลำดับกันไป นี่เจ้าขึ้นแล้วบ่ พี่แดง เจ้าขึ้นแล้วบ่
ฮะ
เจ้าขึ้นไปแล้วบ่
ไปเดี๋ยวนี้มาอยู่ดิ
นั่นเหรอที่ไปน่ะ โอ้ เดี๋ยวขนม
สัญลักษณ์
สมฝนตกเนาะ
โอ้ย
ฝนตกก็ได้ห่มสิแหละ ที่ฝนบ่ตกคือควรเนาะ หยุดให้พอดีเลย ยังย้านฝนตกตอนทอดผ้าอยู่
โอ้ย
ตกตอนทอดผ้านี่ โว้ย ป่วยแล้ว ไคอยู่ ทอดผ้าแล้วเซาตกพอดี พี่น้องก็เลยบ่ได้เปียก ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์สบายๆ นะ ยายบ่
เอาแค่อันถ้าเว้าว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านทั้งหลาย สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้หล่อขึ้น เดี๋ยวบ่แม่นหล่อ
หล่อลง หล่อลง หล่อขึ้น
แม่นระนาด แม่นระนาดเอก
ระนาด ยิ้มใส่คักเนาะ ถ้าไม่เพียงพอ ดอกไม้จันทน์ไม่เพียงพอก็จะใช้ธูปหอมนะครับ แทนดอกไม้จันทน์ครับ ก็จะได้ทั่วถึงกัน นี่ก็คือดอกไม้จันทน์ ดอกไม้จันทน์จะมอบให้กับผู้ที่ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ครับ นี่ครับที่จะฌาปนกิจ เอ้า พ่อใหญ่ท่านขึ้นบ่ พ่อขึ้นสิ เอาขึ้น ขึ้น ขึ้น โอ้ กินไอติมเนาะ กินไอติมผู้เดียวเขาเนาะ เว้ย เว้ย มีบุญผู้เดียวแต่ได้กินไอติมรวม
แม่ยันเลยมา
ได้ครับผม เรื่อง 20 บาทครับ ทุกอย่างเป็นธุรกิจเบิด ครับ
<laughs> พอวางดอกไม้จันทน์เสร็จก็แปลว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็แยกย้ายกันกลับ ไปประกอบภารกิจแต่ละบ้านแต่ละเรือนนะครับ มีเจ้าภาพใจดีนะครับ แจกไอศกรีม <laughs> แจกไอศกรีมให้กับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมฌาปนกิจนะครับ รถบริการก็โดยผู้ใหญ่บ้านนะครับ บริการ ถ้าบางศพก็จะมีบริการจากเจ้าโลง โลงศพนะครับ แต่ถ้าไม่ซื้อโลงศพก็ต้องใช้รถผู้ใหญ่บ้านบริการนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกท่านได้มีความสุข
เสียงลม
ครับ ไปไผ ห้วย
เสียง เสียง
ล่ม ล่ม
เจ้าเสียง
ล่มลงนี่บ่ บ่ รถล่มหรือคนล่ม รถล่มหรือคนล่ม
จากเสียง
รถล่มหรือคนล่ม
โอ้ คนรถ คนล่ม
คนล่ม
ฮะ เอ้า สิไปก็ไป
ไปพุ่นไป
ไปพุ่น ไป ไปกินกระเพาะปลา
สวัสดีครับ